GKA อ่านมังงะ ส่วนเพจผู้แปลเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ผู้เสียสละ คนเป็นจะใช้ถนน คนตายจงหลีกไป ผู้ที่เสียสละจะรับเกียรติ ถ้าไม่หลีกทางก็จงดูแลตัวเอง อืม ไม่ต้องกลัว พี่อยู่นี่แล้ว อืม หืม มันคืออะไรน่ะ โถเอ้ย คนนี่เอง เฮ้ย ที่นี่มันทรุดโทรมไปหรือเปล่าเนี่ย ท่านหญิงขอรับ อดทนหน่อยเถอะขอรับ แถวนี้ไม่มีที่ให้พักแล้วขอรับ บนภูเขาลูกนี้ แค่เราเจอที่พักก็ถือว่าโชคดีมากแล้วขอรับ ฮึ ก็ได้ ทุกคนออกไปลาดตระเวนใกล้ๆซะ จงจำไว้ว่าตอนกลับมาให้นำฟืนก่อไฟมาด้วย หืม ลุงหลิวเจ้ากล่าวว่า รีบมาตรงนี้เร็ว มีอะไรบางอย่าง หืม เดเดี๋ยวก่อน หรือว่านี่คือ คืออะไรหรือ ที่หมู่บ้านของผมมีเรื่องเล่าว่าถ้าพบเจอภูตผีบนภูเขาถึงเป็นอาจารย์ปราบผีก็ทำอะไรไม่ได้ คนในหมู่บ้านก็ต้องนำเครื่องสังเวยเป็นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการให้กับปีศาจบนภูเขา นี่มันยุคไหนกันแล้ว ทำไมถึงยังมีคนที่ยังใช้มนุษย์เป็นเครื่องสังเวยอยู่อีก เอ่อ ฮึฮึท่านหญิงขอรับ เราควรทำอย่างไรกับเด็กๆในรถดีขอรับ ให้นำออกมาหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ขอรับ อืม งั้นปล่อยไว้อย่างนี้แหละ พวกเราแค่ผ่านทางมาเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของคนในหมู่บ้านหรอก สื่อซาน สื่อเยี่ย เป็นอย่างไรบ้าง คนที่ถูกส่งออกไปกลับมาหมดแล้วขอรับ รอบๆวัดไม่มีวี่แววของสิ่งผิดปกติ เราพักแรมที่นี่ได้ขอรับ งั้นรึ ดีมาก เอ๊ะ วังเอ๋อยังไม่กลับมาอีก ไม่ได้แล้ว พวกเราออกไปช่วยกันหาเร็ว พวกเจ้าจงแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม คอยดูแลที่นี่ที่เหลือตามข้ามา อืม เจ้ากำลังมองอะไรอยู่หรือ เอ๊ะ ข้ามีคำถามอยากจะถามเจ้า ท่านลุงจะถามอะไรข้าหรือ ใครเป็นคนขังพวกเจ้าไว้ที่นี่ และขังพวกเจ้าไว้เพื่ออะไร ในไร่นาเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจทำให้ชาวบ้านล้มตายไปไม่น้อย แม่หมอประจำหมู่บ้านเล่าว่าราชันภูตผีได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว และพวกมันจะต้องกินเด็กๆ พวกเราก็ถูกส่งออกมาจากการจับไม้สั้นไม้ยาวของพวกผู้ใหญ่เป็นเครื่องบรรณาการน่ะ ในเมื่อมันมีภูตผีปีศาจที่น่ากลัว ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ไปเชิญคนของจักรวรรดิฟ่าเหมินมาจัดการล่ะ เชิญมาแล้ว แต่ผู้เยี่ยมเยือนยุทธจากฟ่าเหมินก็ตายไปเหมือนใบไม้ร่วง หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง พวกเขาก็ไม่กล้าส่งคนมาที่นี่อีกเลย อืม อย่างนี้เองเหรอ อ้า ไอ้ยา เกิดเรื่องแล้ว ตอนที่สี่ มหาศาล ลักษณะเยี่ยงนี้ ผีร้ายงั้นหรือ พวกเราลงเขากันเถอะขอรับ ลงเขาไม่ได้ ถ้าขืนลงไปในเวลานี้จะต้องเจอสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลเป็นแน่ ยามนี้การอยู่ในวัดที่มีเหล่าเทพจะปลอดภัยกว่าลงเขา แค่รอเวลาจนถึงฟ้าสางพวกเราก็ปลอดภัยแล้ว ก่อนอื่น เปิดประตูหน้าต่างเสีย จัดเวรยามสามคน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ให้เรียกข้าทันที ยังไม่รีบลงมืออีก ผีร้ายที่สร้างปัญหาในตอนนี้คือผีอะไรอย่างนั้นหรือ ข้าสามารถบอกพวกท่านได้ แต่พวกท่านต้องช่วยข้ากับน้องสาวออกไปจากที่นี่เสียก่อน นี่เจ้าล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เจ้าเป็นคนหรือผีก็ไม่รู้ เจ้ายังกล้าที่จะให้พวกข้าปล่อยเจ้าออกมาอีกหรือ งั้นก็ช่วยไม่ได้ ข้าช่วยพวกเจ้าได้แค่สองคนเท่านั้น แต่เด็กคนอื่นข้าช่วยไม่ได้ ได้ ไปเปิดรถ เด็กพวกนี้ พวกเขาโดนวางยาไว้ยังไม่ตื่นไปอีกสักพักน่ะ เจ้าคงเล่าให้ฟังได้แล้วสินะ เริ่มตั้งแต่ เกิดความผิดปกติขึ้นตั้งแต่ที่นายพรานของหมู่บ้านได้เล่าว่ารอบๆหมู่บ้านไม่มีสัตว์ให้ล่าเลย คนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านคิดว่าเป็นเพราะเสือปรากฏตัวออกมาจากป่าจึงส่งชายในหมู่บ้านออกไปฆ่าเสือจนได้เจอกับอะไรบางอย่าง อะไรบาง ถูกต้อง อานี่เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้ว ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และหรือคอมเมนต์ชมด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ